สวัสดีครับ วิถีคนเมืองเหนือนะครับ โอ้ กลับมาปะกันแถมหนึ่งแรงแล้วนะครับสำหรับวันนี้ เหมือนเดิมนะครับเราก็จะมารังสรรค์เมนู
ก็เอาไว้นี่
วันนี้เป็นเมนูที่หายากหน่อยนิดนึงนะครับ
เอ๊ะ
<laughs> บันนิดนึงนะหายากมากนะครับ
ขอดูโทรศัพท์
เป็นเมนูเห็ดถอบนะครับ นี่
เอ๊ะ
อ้วน
มีแกนนุ่มๆนุ่มๆก็มี
เอ๊ะ
เอ๊ะ
มาละ
เท่าๆก็มีด้วย <laughs> ค่ากันเนาะวันนี้เขาจะแกงนะครับ
ก็รอตะกี้นอกตา ตะกี้นอก
นี่ สุดยอดเลยเห็ดถอบบ้านเฮาช่วงนี้กำลังหาจะออกนะครับเนี่ย
กี้นอกทำได้ได้ก็กี่
พอดีไปการมากับซื้อมาให้อะแต่ได้นึกว่าในกล้องเนาะ
ก็
ก๊อกหนึ่งนะครับ วันนี้เขาจะแกงนะครับเนาะวันนี้เขาจะแกงเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะครับ
เออ หมอนไปปิดอันนี้
สูตรง่ายๆนะครับ
มันกำมา
มีหอมขาวนะครับ
ป้าดู
หมอนไปปิด
ห้าแห้งแล้วก็
พัดลม
พริกแห้งนะครับ ที่เขาจะใจ
มีพัดลมปี
เออมอน
เป็นส่วนผสมเนาะ
บอกว่า
ต่างเพศก็จะเป็นในส่วนของใบบะเมานะครับยอดเมาเนาะ
ย้าย
แล้วก็ ส้มปอยเขานะครับ
ย้ายหมามีผีแกขึ้นไปเลยน่ะ
ยอดส้มปอยนะครับ
โอ้
แล้วก็จะมีในส่วนของกะปิแกงนะครับ แล้วก็ ห้าน้ำนะครับ โอเคนะครับไปดูวิธีการทำกันเลย <laughs> เออวันนี้อาจจะมีเสียงเด็กๆหน่อยนะครับโอ้อยากมีส่วนร่วมนะครับ เด็กๆเขา
ก็กี้ปู
จะอู้มีกิมปูเอาจากไหนมาในลูก
ไปเอาบ้านไอเวมา
อ๋อไปซอกมา
ใครซ่อมา
ปี
อุ้ยมอนเนี่ยอุ้ยมอนเนี่ย
ปุ้ยวันก่ะ
ไอ้มันวัน
เจ้าโอเคนะครับไปดูขั้นตอนการทำกันเลยอ่ะตามน้ำพริกนะครับ ไปดูกินกันตามวิธีนะครับเนาะ <laughs> มันจะอาจจะมีเสียงเด็กกระจองงอแงนะ
อ่าใส่หอม
ใส่หอม
ก็สุมาอภัยตัวนะครับ ใส่หอมขาวลงไปนะครับ ตามด้วย พริกแห้งนะครับ นี่ลงไปโขลกเลยสำหรับแกงเห็ดถอบเฮานะครับ
ให้ฮักก่อนฮักกึ่งก่อน
ฮักห้าเพื่อจะได้ง่ายต่อการตำเนาะ
ตอนห้ากะแม่
เจ้า
ห้านี่มันต้องไปแอนไฟแอนอย่างสักอย่างนะครับ
เอ๊ะ
เป็นห้าป่าสลากเลยครับเด้อนี่นะ
เอ๊ะ ก็อันนี้เอาพวงไหนอ่ะ
นอกกัน
เอาถ้วยเห็บอันกะ
นี่ก็โคกเลย
เอาถ้วยเห็บอันดีกว่า
เป็นหนึ่งเมนูหนังหนึ่งนะครับ <laughs> ที่หายากนะครับ
พวกพวกอ่ะ
แล้วแต่คนชอบกินนะครับเห็ดถอบนี่เอาไปต้มก็ได้เอาไปพัดก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบนะวันนี้เขาจะแกงนะครับรสชาติจะออกเปรี้ยวๆนิดๆนะครับ เหมือนแกงเห็ดห้านะครับ
หาแห้งตำไหมคะ
เจ้าห้าแห้งต่ำนะครับ
เจ้า
ครับ
มีกิ๊บปูใหญ่ชุดยอด
อืม
โอ้กินปูใหญ่สุดยอดเลย
ยุ้งเหรอลูก
ไอ้ละไอ้กินกินปูกันหลุม
สวัสดีครับเหรอ
โอ้โหสวัสดีครับแป้ตาแฟตนะลูกนะอ๋อครับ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  <laughs> แน่แน่แน่ตบมือตัว
แนมได้ยินเสียง
ตาน้ำพริกตบมือตัวนะครับ
ว่า ถ้ามันได้ยินเสียงโคกมันตึงเต้นเต้นเลย
เจ้า จะได้ก็ขอฝากลูกหลานไว้ใน
ทั้งใจ
คลิปสักหน่อยหนึ่งนะครับ
ที่ให้ไป แ
อ้าวครับจะเราจะใส่กะปิแกงนะครับตามสูตรเฮานะครับพริกแกงเฮา แช่ตาเลยลูกเลยต้องเข้าตาเลย นะครับ สูตรนี้ง่ายๆเลยนะครับ อ๋อเมื่อกี้ลืมแนะนำอย่างเป็นอย่างก็ในส่วนของผงชูรสนะครับ ท่านใดที่ชอบก็ใส่ก็ได้ <laughs> ถ้าบ่ชอบก็บ่ใส่ก็ได้นะครับแต่ใส่มัน กะล้ำอยู่นะครับกะตามวิถีนะครับเนาะอยู่กินกันตามวิถีนะครับ ต่อไป จะเพิ่มในส่วนของ
ปลาร้านิดนึง
ปลาห้าหน้าเมานะครับนี่ทำเองนะครับหอมมากเลยนะครับ เดี๋ยวซื้อก็ความซื้อเหมือนกันซื้อจะเปิดแล้วนะมันเหม็นนะครับ
หืม <laughs> โอ้จะกิน
ใส่เอาเลยโอ้โหมีหลายปลาขนาดตั้งไหนบุญดูนะครับ ใส่เป็นตัวลงไปเลยครับตอนนี้เราก็โขกเบาๆนะครับ
อ่าพอละ
มีแค่นี้นะครับสำหรับน้ำพริก แกงเห็ดถอบเนาะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับขั้นตอนการจะเอาไปแกงละกันนี่นะ อ่าครับหลังจากหั่นตั้งน้ำให้เดือดนะครับใส่น้ำพริกที่เราโขลกลงไปเลย ล้างโคกอย่างน้อยนึงนะครับ ตามสไตล์ตามวิถีนะครับนี่
มันอร่อยก็ตรงนี้แหละ
น้ำล้างโคกนะครับ อาจจะเป็นของชอบของใครหลายๆคนนะครับของโปรดนะครับของกินหายากเนาะ ช่วงนี้ก็เขียมอยู่นะครับเลยต้องรอแหมสักวางหนึ่งนะครับพอดี ไอ้บ่าวผมอยู่ตีเชียงใหม่นะครับแกไปหามากูเตือนนี่ ได้เยอะนะครับ ไอ้หลวงเนาะเดี๋ยวเขาจะไปแอลหาแกสักวันก่อนนะครับ ปีหนึ่งขายได้ไปสองสามหมื่นมาครับ บี บี ไอ นะครับ แต่ถ้าจะแต่นะเพราะว่ามันมีราคาดีสูงมากนะครับ จากนั้นใส่เห็ดเลยนะว่า
ใส่เห็ดลงไปเลย
อ๋อครับ ใส่ในส่วนของเห็ดทอเฮาที่เฮา พาโคบแล้วกันนะครับ ลงไปต้มไปเลยเพราะว่าเห็ดประเภทเห็ดนี่มีซุกจ้าหน่อยนะครับ นี่ จะให้ออมมาแหมสักพักหนึ่งเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราออม ฮื้อนี่ซุกประมาณสัก สิบห้านาทีอีเนาะก็ถือว่าใจได้แล้วนะครับ ครับผมหลังจากที่เรา เอาเห็ดลงไปประมาณสักห้านาทีนะครับ ผมจะใส่ในส่วนของ ส้มยอดส้มปอยนะครับลงไปเลยนะครับเพื่อจะให้ ส่วนของส้มปอยนี้เนาะออกความเปรี้ยวออกมานะครับนี่นะครับเราก็ใส่ลงไปเลยเดี๋ยวใบบะเม่าเราใส่ทีหลังนะครับนี่ โอเคนะครับผมเดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปเนาะเขาก็ออมไปประมาณฮึ ประมาณว่าฮึเฮ็ดมาสุกนะครับ ก็ผมก็เหลือเวลาแหมประมาณสัก เจ็ดนาทีอีเนาะ <laughs> นะครับดูขั้นตอนต่อไปครับอู้หอมหอมขนาดนี้ บนห้องหอมอย่างก็ กินของ ส้มปอยนะครับหยอดส้มปอยเฮานะครับ อ้าวจากนั้นเฮาสังเกตดูเห็ดเฮาสุกแล้วกันนะครับ ก็จะใส่
หยอดเมา
ยอด ใบเม่านะครับยอดบะเม่าเนาะ ลงไปเลยหอมมากเลย มันหอมเหมือนแกงเห็ดห้านะครับเนี่ยมันสูตรเดียวกันเนาะแกงเห็ดห้าก็ประมาณนี้นะครับ
เหมือนกันเลย
เดะเลย หน้ามันให้จะไล่พ่องนะครับพี่พีไอ
อ่าแล้วก็ใส่รสดีไปหน่อยนึง
อ่าเติมรสดีเพื่อความกลมกล่อมนะครับ รสดีนี่จะเพิ่มความ
แก้กี้ปูมาได้กะ
อ่าใส่ลงไปเลย
ใส่รสดีลงไปนะครับเพิ่มความกลมกล่อมสักหน่อยหนึ่งนะครับ จากนั้นก็จะใส่ โอมามิเฮานะครับ
หนึ่งช้อน
ข้าไปได้เด้อ นี่นะครับ จับประเด็ดจับประเด็ด หอมมาก
ปิดแก๊สเลย
ปิดแก๊สอ่ะแค่นี้จิ้มพอละปรุงรสตามใจชอบเนาะครับนี่เนาะเนาะ
ปรุงรสตามใจชอบ
แต่หอมมากขอบอกเนาะเนาะ โอ้ระวังห่อนเด้อเป่าดีๆกันนะ <laughs> นั่นนะเด้อวีไอครับห่อนเลย ข้างในต้องห้าเด้อ หืม หืมห่อนก็ห่อนก็
อืม
หือวะ
จางเกลือนิดหน่อยเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่เกลือตะกี้
อ๋อใช่แล้วใช่แล้ว นี่ครับ ตามสูตรนะครับพี่ปีไอจะใส่เกลือก่อน
ใส่สุดท้ายเพราะว่า
ใส่ใส่สุดท้ายก็ได้หรือว่าใส่ก่อนท่านก็ได้โอ้โจโลนะครับอ่ามันจะจางแค่เกลือนะครับก็ปรุงรสตามใจชอบเลยนะครับ
โอ้นักอะ
เดี๋ยวเราก็ไปกินข้าวด้วยกันนะครับเนาะสำหรับแกงเห็ดถอบนะครับแล้วก็มีแหมหลายเมนูนะครับเดี๋ยวก็รอชมเนาะวันนี้เราจะกินข้าวกับอย่างกันพองปลาล่ำนะครับ ครับปีแม่ครับมากินข้าวแลงด้วยกันเด้อครับเด้อ
ชอบ
โอ้โหสบายแต่ว่าลูกรักอย่างน่ะลูก
กินข้าวเจ้า
อ๋อกินเลยลูกอร่อยก็เจ้า
ก่อนมาก่อนมาก่อนมา
อ๋อ
เดี๋ยวดู
<laughs> นี่นะครับวันนี้ของกินหลายอย่างขนาดนะครับนี่ แต่พระเอกของเขาจะอยู่ที่ แกงเห็ดถอบนะครับ
เห็ดเผาะหรือว่า
เห็ดเพาะอีเนาะ ว่าเขาห้องเห็ดถอบเนาะนะครับ
พ่อเปิดเปิดเพลงเด้อ
แล้วก็เราก็จะมีน้ำพริกห้าน้ำของตานะครับนี่ สุดยอดเลยผักกับ
ต้องมีนั่นใส่กับน้ำพริกใส่
ผักกับผักหยังนะครับนี่เป็นหมู ปิ้งนะครับ ปิ้งจิ้นหมูเฮานะครับต้องพูดก็จะเป็นพัดอย่างว่าโทรันเตาเนาะ อันนั้นตับของเด็กนะครับนี่ ก็อยู่กินกันตามวิธีนะครับนี่ ส่วนนี้ก็เป็นโอ้สังเกตดูนะครับ ผักกับน้ำพริกนี่
ไอ้ไอ้พ่อแม่เงี้ยไอ้พ่อแม่เงี้ย
มันธรรมดาเด้อตาเสาะมานะครับเนี่ยผักน้ำผักหยังนะครับ
ผักบ้านเรา
ผักบ้านเฮาทั้งนั้นนะครับ
ขอผมบนเพลงอย่าบอก
นี่มาเขียนน้อย
มะเขือมะเขือน้อยดูลวกน้ำหม้อเด้อ
เขียนเขียนน้อย
ผักน้ำ ปอจีนน้ำพริกเหรอน้ำพริกปอเน็ตก่อนนี่ครับปอจีนน้ำพริก กับจีนอุ่นๆร้อนๆนะปอเนาะ
พี่พี่พี่พอไปฟัง
ครับสุดยอดเลย
กินกับผัก
เดี๋ยวเล่นไปปีนี้อ่ะนี่ เดี๋ยวพี่พูดกับเดินไปปีเหรอพอปีทีนอนนะเนาะนอนไปปีเหรอไอ้พอพอไอ้ไอ้นอน
ครับจะได้น้องขอฝากนะครับสำหรับเมนูวันนี้นะครับน้องโอ้พอดีเด็กๆกระจองงอแงแล้วนะครับ
พอไปฟังนอนนะพอไปฟังนอน เอออ่ะ
วันนี้หามีอย่างผิดพลาดประการไหนน้องขอสุมาอภัยนะครับ
โอ้โอ้พูดหน่อย โอ้พูดหน่อย
<laughs> จะกดติดตามนะครับกด
เออ
subscribe เป็นกำลังใจให้น้องบาวแล้วก็หลานๆทั้งสองตัวด้วยครับเด้อ เด้อ
สวัสดีครับลูก
สวัสดีครับลูกสวัสดีครับกัน
ครับ สวัสดีครับยังไงสวัสดีครับ
สวัสดีครับอันนี้อันนี้
ครับอย่างพญานาคเลย
โอเคนะครับจะได้ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแต่อีกก่อนนะครับเนาะลาไปด้วยกับข้าวน่ากินน่ากินนะครับ
เข้าแล้วนะ เข้าแล้ว